สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนครับผม มื้อนี้เขยดอยกับพามากิน ตำกุ้งสดครับนี่ครับ
ค่ะ
ผักก็มีผัก ผักขะครับ
อืม
ผักไอ้ผักน้ำบ้านเฮาครับหน่อไม้ต้มครับผมมะระครับ
ก็แตงค่ะ <chuckles>
มาครับแซ่บนัวนำเขยดอยครับผม ซดน้ำนัวกันครับ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บครับ
อืม แซ่บ จัดกุ้งก่อนเลย กุ้งกรอบดีเนาะ
อืม อืมผักขาก็เด็ดยากครับ
มันเหนียวอะ
แซ่บครับเขยดอยตำเอง ฝีมือเขยดอยครับ
มะระกินกับอะไรก็อร่อยนะ
อืม
ระวังศอกเด้อ
ช่วงนี้เขยดอยถ่าย ถ่ายคลิปได้แต่ยามกลางคืนครับเพราะว่ายามเว็นช่างมันเฮ็ดเรือนอยู่ไกลๆนะครับมันเสียงดัง จักแม่นเพิ่นสิแล้วยามใดครับ อืม แซ่บบ่
อืม
เสียงรถแล่นครับ อยู่อยู่ไกลทางนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยครับผม
อืม บ้านอยู่ตีนดอยค่ะ เวลารถมาก็ จะดังหน่อย
หน่อไม้ก็หวานหวานครับ
เอาไหม แซ่บดีเนาะ
อืม จังไดเขยดอยก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะที่ ให้ที่เขามาติดตามรับชม ช่องเขยดอยครับผม เฮ็ดให้เขยดอยมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม
อืมคำบักใหญ่เลย <laughs>
อืม เผ็ดบ่ ไปแล้วครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ